อยู่กับตัวแทนนะครับของ ผู้อาวุโสแล้วก็มีคุณแม่นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยนะครับซึ่งเป็นชาวอาข่านะครับชาติพันธุ์อาข่าหรือว่า กลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองอาข่านะครับเดี๋ยวคุณ ผู้อาวุโสหรือว่าคุณแม่อาจจะพูดภาษาไทยไม่ถนัดดังนั้นผมขออนุญาตให้ท่านผู้ช่วยนะครับได้สื่อสารสัมภาษณ์เป็นภาษาชาติพันธุ์ตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยถามเป็นภาษาไทยแล้วผู้ช่วยตอบนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยก็ได้นะครับเราเริ่มเลย เราเริ่มเลย
Aqjeq yur ngaeq-anr ngar maqngaeq nya gar. Aqkar dawq ngaeq kawv hae aqyawfmaf maqsiq nya nga mir. Saqmya bu garma yabi janr nya laer-euq sarli maqnar khawf, maqnar-euq khawf lo khoerba maqngeur maqir nya bu luvbav, luvbav ir khawf lavbaf mir-a. Arbof ghae maqsawv ir nya, yaq arbof sawv ir ghae tawqha ir ghae saqmir maqtawq tawqha ir nya. Heumirnae garma hmq janrnaeq laf laer aer taef ma, maqngeur nmr aqjeq paq aer-eu. Garma hmq janrnaeq laf laer sarli, garma maqmuiq mir-aer, maqnar lar khawf luvbav ya ir mir-aer, luvbav maqir nya nya, yaq-anr lavbaf yaq-anr, yaq-anr lavbaf mir maqghae nya, yaq ghae maqir nya nya. Nar ngar maqir coer bu maqir nya bu, lokeu khawf maqkar nya bu, lo khawf maqkar nya bu, yaq-anr taef lavbaf, garma canr-ir maqir keuv coer, teumirnae saqnya nga, teumirnae janrnaeq laf laer sarli garma.
ขอบคุณผู้อาวุโสมากนะครับผมแม้จะฟังไม่ออกนะครับแต่ด้วยจิตนะครับจิตที่เราเขาเรียกว่าปรารถนาดีต่อกันและกันเนี่ยผมรับรู้ว่าท่านต้องการอะไรนะครับแต่ผม ไม่แปลนะครับผมจะให้ผู้ช่วยนะครับแปลออกมาดีกว่านะครับท่านผู้ช่วยรบกวนแปลในสิ่งที่ผู้อาวุโสนะครับซึ่งถือว่าผมถือคุณย่าแล้วกันนะครับได้ส่งเสียงนะครับ ออกมานะครับว่าท่าน ส่งเสียงอะไรบ้างนะครับท่าน ต้องการสื่อสารอะไรบ้างนะครับ
ครับก็อย่าง คุณย่าบอกว่า อยากจะขอถนน คือเวลาเจ็บป่วยหรือว่าเจ็บท้อง แกก็ไปไม่ได้เพราะทางมันลำบาก คืออยากจะขอถนนที่ดีกว่านี้หน่อย แล้วก็อย่างเด็กที่ต้องไปโรงเรียน ในการศึกษา มันก็ลำบาก คือ ทุกอย่างนะแกไม่ขออะไรแกบอกว่าอยากจะได้ถนนที่ดี อยากจะได้ถนนที่ดีกว่านี้ให้เด็กไปโรงเรียนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น เจ็บไข้ไม่สบายได้ป่วยคือมันไปได้สะดวก ขออย่างนี้ไม่ขออะไรขอแค่ถนนให้ดีกว่านี้
สิ่งที่คุณย่าอยากจะขอเนาะก็คือเรื่องถนนซึ่งทำให้คุณย่าและผู้สูงอายุจำนวนมากได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขที่อยู่ข้างล่างแม้จะมีบัตรทองแต่ถ้าหน้าฝนบัตรทองก็ใช้ไม่ได้เพราะออกจากตรงนี้ไม่ได้ครับ ไม่ทราบว่าคุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อันนี้ผมอันนี้
5 7
63
4
63
5 7
67
อ๋อ 67นะครับ67นะครับ
7
ซึ่ง อันนี้ผม อยากจะบอกคุณย่าว่าผมเนี่ยแม้จะไม่ได้เป็นเกิดมาไม่ได้เป็นอาข่านะครับผมเป็นเย้าหรือเอี้ยเมียนเนี่ยหัวใจผมเนี่ยไม่ได้แบ่งแยกว่าเผ่านั้นเผ่านี้นะครับผมเนี่ยรัก ทุกๆคนแม้กระทั่งคนพื้นราบนะครับผมมีความรักให้กับ เพื่อนมนุษย์ทุกๆคนแต่ในฐานะที่เราเป็นคนชนเผ่าพื้นเมืองด้วยกันเนี่ยผม ในช่วงที่ผมยังอยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับผมก็จะขอให้คำมั่นสัญญาว่า ผมก็จะกับทีมงานเนี่ยแหละครับเราจะ พยายามช่วยผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับทำให้สำเร็จนะครับทำให้ได้นะครับพยายามทำให้ได้นะครับแท้สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ อย่างน้อยพวกเราก็ได้ลุกขึ้นมานะครับได้เสียสละแล้วก็ทำร่วมกันนะครับแต่ตรงนี้เบื้องต้นนะครับผมก็บอกว่าเราจะ สานต่อในเจตนารมณ์หรือความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณย่านะครับที่ไม่มีโอกาสในการที่จะ ขับเคลื่อนตรงนี้เหมือนพวกผมนะครับก็ความหวังนั้นของคุณย่าเดี๋ยวผมและทีมงาน จะนำไปขับเคลื่อนและสานต่อนะครับให้นะครับคุณย่านะ บอกคุณย่า
อายมา ฮิจีนนเน กามาลมอดิมาเนซาฮ <coughs> อายบาจันถอยมาจี ยามายาก็ อายวงเมียเจดิมาเอเน ตโกโลจันเลตโกโล สุมี อายมา อายุมาหาจันยาโลจันเนมาเจยามายาก็
有个那么真的个，嘛没个真的那么个个。
ตัว มายาคือยาจันจีเนมา มายาคืออายุมาสุมาแหละ
有门啊，都讲的了。